ครอบครัวหรรษา วันนี้วันหยุด เดี๋ยวเราออกไปทะเลกันนะลูก เนี่ย เดี๋ยวแม่จะโทรหาพ่อสักหน่อย ไป ไปรอในห้องนอนก่อนนะ เดี๋ยวจะพาไปทะเล ค่ะแม่ เดี๋ยวแม่ขอไปอาบน้ำแล้วเดี๋ยวแม่จะโทรหาพ่อนะ ค่ะ เดี๋ยวแม่ไปอาบน้ำก่อนล่ะ อาบน้ำดีกว่า สบายจังเลย แต่งตัวก่อนกันละกัน เอาชุดนี้แหละ
ถ่ายเลย ถ่ายเลย โอ้ยข้าวก็ไม่กินซื้อมา
ป้าเดี๋ยว เดี๋ยวไปเตรียมของให้เรียบร้อยล่ะ แม่ขอไปใส่หมวกแป๊บนึง น่าจะร้อนน่าดู หมวกนี้แหละเหมือนลูกเลย
นี่เห็นยังเม็ดแดง จะติดคอนะเคี้ยวดีๆนะ
ไม่เห็นไหมนะถ่ายคลิปอยู่ โทรหา ลูกเตรียมของให้ ให้เร็วๆนะเดี๋ยวพ่อจะมาถึงแล้ว ค่ะแม่ เดี๋ยวแม่ขอทำกับข้าวแป๊บหนึ่ง น้ำเหนือรีบๆรีบๆจัดนะ วันนี้เอาอะไรไปดีนะ เอาเสื้อไปสอง ห้า สิบชุดก็แล้วกัน เอาประมาณนี้ก็แล้วกัน เสร็จแล้วค่ะ มาวางเลยจ้ะลูกค่ะ
น้องไม่ไปนะ
อือฮึ
บาย ห้ามเปิดประตูนะ
เอามาวางเสร็จแล้ว นั่งรอกินข้าวกับพ่อเลยจ้ะ ค่ะ โอ้ยกว่าจะถึงบ้าน คุณวันนี้จะไปไหนหรอ ก็จะไปทะเลสิคะ คุณไปเตรียมของได้แล้ว โอเคโอเค สำหรับพ่อแล้วนะ เอาแค่นี้พอ รอแม่ทำกับข้าวเสร็จ เป็นไงล่ะ อร่อยไหม อร่อยมากเลยคุณ อร่อยมากเลยค่ะ หนึ่ง ห้านาทีผ่านไป กินเสร็จยังกันจ๊ะ กินเสร็จแล้วค่ะ ป่ะป่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปชวนโบโบก่อนนะ ค่ะแม่ คุณโบโบเตรียมพร้อมแล้วเนี่ย ไม่ดื้อแล้วเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะไปที่ไหนดีนะ เราว่าไปแคมปิ้งกันไหมคุณ เออเออดีดี เคจ้ะ ไป เดี๋ยวพ่อขอไปเตรียมรถก่อนนะ รอแป๊บหนึ่ง คุณมาตามมาเลย ไปลูกไป เราไปกันดีกว่านะ ไปแคมปิ้งข้างนอก มาแล้วจ้ะ อ่ะขึ้นรถกันหมดแล้ว ไปเลย พ่อขอดูรถหน่อยสิ โอเค ไปได้ คุณเรามาแคมปิ้งตรงนี้กัน โอเค ลงมากันได้แล้วมา คุณปูเต็นท์เลยเดี๋ยวผมขอไปเตรียมเสบียงในในรถก่อน โอเค โอเคกางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้ว หนูนอนกับน้องหมานะเดี๋ยวแม่ นอนกับพ่อเอง ค่ะ นี่แหละคุณมา เอาวางไว้ เข้าไปเล่นในเต็นท์ก่อนก็ได้นะ ค่ะ น้องหมาเรามาดูอะไรกันไหม เรามาเล่น เป่ายิงฉุบกัน เดี๋ยวฉันจะร้องเพลงให้นายฟังนะ โอเคครับ ลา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  ยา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  น้องหมาหิว น้องมากินข้าวปั้นได้นะ เพราะอันนี้เตรียมไว้ให้น้องหมาเลยนะ ห้องห้องโอเคครับ เล่นกันไปก่อนล่ะ อยู่ในเต็นท์นะอย่าออกไปไหนล่ะ ค่ะ โอเคเดี๋ยวมันนอน ตอนนี้บ่ายสองแล้ว กินข้าวได้เลย โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปไปแล้วอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้นวาด้วยนะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ บ้านนี้ตั้งใจสร้างมากเลย ขอเซฟแป๊บหนึ่งนะ